ຫຼາຍທ່ານເນາະ FC ຄອມເມັນວ່າ ຂະໜົມປຸກກີ້กี่บาทเนาะ กี่บาท
ค่าดอง 20
โอ้ สบายดีทุกคน สบายดีทุกคนเนาะ ພົບພໍ້ຊ່ອງບ່าวຄຳໄຫວ ມື້ນີ້ມາຮັບລູກສາວຢູ່ທີ່ຮ້ານຂາຍເຄື່ອງຂອງນ້ອງສາວປຸກກີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເພາະວ່າປຸກກີ້ກໍອາຊີບເພິ່ນເນາະ ມື້ນີ້ເປັນມື້ວັນຈັນເນາະທຸກຄົນ. ອາຊີບຂອງເພິ່ນກໍຄືແມ່ຄ້າຂາຍເຄື່ອງເນາະ. ອາຊີບໃນຝັນບໍ່ ຫຼືວ່າຈຳເປັນ <laughs> ກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ. ດຽວຊິໄປຫາປຸກກີ້ກ່ອນ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້າມາໂຮງຮຽນນີ້ ເຂົ້າມາໂຮງຮຽນຍາມໃດຄິດຮອດພໍ່ແລ້ວເນາະ. ຄືວ່າລາວຊິເຫັນລາວນີ້ນະ ຄືວ່າລາວຊິນັ່ງຢູ່ນີ້ນະ. ໂຮງຮຽນຫຼັງນີ້ ຄັນຊິເວົ້າແລ້ວກໍບໍ່ມີນັກຮຽນຊ້ຳເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຫຼາຍຕຶກ ຫຼາຍຕຶກ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ຫຼາຍຕຶກເນາະ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ຫົກຕຶກ ນັກຮຽນບໍ່ຮອດພໍ 100 ປາຍກວ່າຄົນເນາະ.
ໂອ້ ປານເຮືອນຄົວເວີຍ.
ມື້ນີ້ເຮົາມາຮັບລູກສາວ ເພິ່ນມານອນນີ້. ໂອ້
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ເຈົ້ານອນນີ້ບໍ່?
ເຈົ້ານອນນີ້ຫະ?
ຮະ? ເຈົ້ານອນນຳໃຜ?
ເທີ
ບໍ່ໄດ້ເມືອເດີ ຢູ່ນີ້ເດີ.
ຢູ່ນີ້ເນາະ.
ເອົາ ຢູ່ນີ້ເລີຍ ເປັນໄດຂາຍເຄື່ອງ?
ເຮົາວ່າຊິຢູ່ຍ່າ ເຮົາວ່າຊິຢູ່.
ຮະ? ເອີ ໄວ້ ບໍ່ທັນໄດ້ເມືອດອກ.
ຢູ່ຍ່າຫຼືຢູ່ແມ່?
ໂອ້ ຮ້ານຂາຍເຄື່ອງປຸກກີ້ເນາະ ກໍໂອ້ ຄືເກົ່າເໝືອນເດີມ ຂາດບໍ່ໄດ້ເນາະ ຂີ້ເຫຼົ້າ ໝາກຫຸ່ງ ມີນ້ຳເນາະ. ໂອ້ ແບບຂາຍຂອງຫຼິ້ນເນາະ ແບບຂາຍຂອງຫຼິ້ນແລ້ວເນາະ. ໂອ້ ຂະໜົມເຂົ້າຕົ້ມ ໃຜແມ່ຄ້ານີ້?
ປະຕິ ຂ້ອຍຊິຖອກອັນນີ້ໃສ່ໃຫ້ງານ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ. ອີຫຍັງ?
ໂອ້ ຕົກເດ້. ນີ້ວ່າແມ່ຄ້າ. ໂອ້ ຍັງບໍ່ສົນຄໍແດງ ນີ້ວ່າແມ່ຄ້າ. ຈະມາຂາຍເຄື່ອງຫຼືຈະມາກິນຂະໜົມນີ້? ເອົານະ
ຂາຍຫຼືຈະມາກິນ?
ຂາຍອີຫຍັງເດ້ ປວດປຽດ ປວດປຽດຢູ່.
ໂອ້ ກິນບໍ່ຂະໜົມ? ເຮີ <laughs> ອີ່ມ ເຈົ້າອີ່ມແລ້ວບໍ່?
ອີ່ມແລ້ວ.
ໂອ້ ໂອເຄໄໝ? ຈັບມືກັນຕິ ຈັບມື. ຮະ? ອີຫຍັງກໍຊິ?
ຊິບໍ່? ຢາກຊື້.
ໂອ້ ຢາກຊື້. ໂອ້
ອັນນີ້ບາ
ຍັງແມ່ຄ້າກໍຫຼິ້ນເກມເຊີຍນັກຮຽນໂຕບໍ່ມີຊ້ຳເນາະ.
ມີຄົນເລີຍ.
ບໍ່ມີນັກຮຽນທຸກຄົນເອີຍ ຢູ່ໃນໂຮງຮຽນນີ້ ມາແລ້ວຄົນໜຶ່ງສອງຄົນ ມາແລ້ວກໍຈົກເງິນຊື້ຂະໜົມແລ້ວແຫຼະ ຢ່າງຊັ້ນ.
นี่จิมกินยังอันนี้ โอ้กินส้ม เฮ้ ห้องได้อันนี้เบิ่งนางยังอันนี้
ม.3
โอ้ม.3นางยังชื่อเพิ่น
คอยมีสไปเสือจ้ะ
ฮะ ชื่อฮะ
นางกิม
จิมจ้อแต่ว่านี่ตัวก้อได้นี่
นางกิม นางอิมก็กิม
ตัว ฮะ
เสือเขาเห็นกิม
ชื่อเขียนกิม
นางกิม
<laughs> ว่าจิมจิมบ่แม่นเด้อตัวก้อเด้อชื่อเราเด้อ โอ้เพิ่นกินนี่เนาะ
แม่ใคร
เพิ่นกินอันนี้มะขามกับแจ่ว
แม่ใคร แม่ใคร
กินน้ำเลย
หึ อันนี้น้องเพิ่นอยู่นำเนาะ เด็กสองตัวเนี่ยมาอยู่นำ
ใช่ค่ะจะเว้า
นี่เนาะ อาชีพในฝันเนาะ อาชีพในฝันหรือว่าอาชีพจำเป็น
อาชีพในฝัน
อาชีพในฝันของปุกกี้เนาะเพราะว่า ตอนยังหน่อยเลย ตอนยังหน่อยเพิ่นหลินของคายหลายแล้วเนาะใหญ่ขึ้นมาเพิ่นก็เลยอยากขายเครื่อง แม่นบ่
แม่นแม่น
นี่แหละเนาะทุกคนอาชีพของปุกกี้แต่ละมื้อแต่
ดอกไม้
ทุกๆวันจันทร์ฮอดวัน
มักบ่มักบ่
มาโรงเรียนคือเก่า
จันทร์ฮอดวันศุกร์ แล้วมาโรงเรียนเนาะจบก็ยาได้ต้องได้มาโรงเรียน
มาเรียน
เพราะว่า
ตอนมาโรงเรียนมันบ่ได้ตื่นเช้าปานนี้
ในห้อง
อยากได้ของเล่น
ตอนเฮียนว่า
โอ้ยมันเอาสองอันแล้วมันเอาไปถิ่มผูก
ตอนยังน้อยว่าทุกข์แล้วเนาะลุกตื่นขึ้นมาโรงเรียนว่าเมื่อยเลย ใหญ่ขึ้นมาแฮง
โอ้ยตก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 
เดี๋ยวมาขายเครื่องเดี๋ยวจะห้องที่ลูก โอ้จะนอนน้ำยาบ่ขึ้น เขาไม่ลงคลิปนั้นไปเนาะทุกคนเนาะ ว่าเขาดองปุกกี้ หลายคนเนาะคอมเมนต์เนาะถืออ่านนะ เออ หลายท่านเนาะ FC คอมเมนต์ว่า คาดองปุกกี้กี่บาทเนาะ กี่บาท
พลอง20 บาท
อันนี้ จิมาถามปุกกี้เนาะจักบาทคาดอง
20
ได้เท่าไรก็เอานะนี่เนาะ อย่าแต่เขาบ่เอาสำเนาะน้องสาวผมไว้นี่ มาแต่งเอาซะ พ่อบ่ได้อยู่น้ำพัวเนาะ
โดย
พ่อเลี้ยงแม่ฮะเนาะ
ให้ผัวแล้วมาอยู่น้ำข่อยจังเขาไปอยู่น้ำผัวยังได้ข่อย
โอ้เขาสิมาบ่
ลูกสาวหล่ะ
เขาสิมาบ่ขายเครื่องนะมึง
เขามาขายแล้วนะยุบแล้วมันจะมาขายอยู่เลย
ทำในสิ่งที่คอยเป็นจากวันสิ
ขี้ขานได้
บ่ฮู้คือกันเนาะให้เท่าไรก็เอาเนาะปุกกี้นี่ ขาดองเพิ่นเนาะ ถามแม่ไปแล้วใช่เลยแม่เอิ้นมาดู
มันได้
หลายท่านก็คอมเมนต์ถามว่าค่าดองกี่บาท ค่าดองหันบ่สำคัญดอกเนาะถือดีๆติ ก็แต่ว่าฮักกันด้วยใจเนาะ แม่นบ่
ตับไตบกเกียว
ป้าไอ้นี่ ไอ้นี่ใช่ไหมคักแต่ไอ้นี่
ว่ามาโรงเรียนก็
พี่อากิจะให้
คืออยากคิดเห็นหน้าพ่อแน่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่า ปกติแล้วหั่น
จะสิเหยียบ
เราก็นอนแถวนี้แหละแต่
นี่
เพิ่นก็
เห็น
มายามใดคือเพิ่นสินั่งอยู่นี่นอนอยู่นี่หั้นนะมันเป็นแนวนั้น
เอ้า พูดแล้วนอนอยู่ไหน
ระวังมันเหี่ยเด้อโอเค
ไอ้อันนี้นี่
มันเหี่ยเด้อ
แม่เอ้ย คือเพ่เจ้านี่ กินบ่ Happy birthday to you
เพิ่นเสียได้3 เดือนแล้วเนาะ
3 เดือน 3 เดือนปากเนาะ
ตั้งแต่ปิดเทอมเนาะปิดบ่ทันเข้าโรงเรียนเนาะ
3 เดือน
เดือน 7เนาะ
10 วัน3 เดือน
อีพ่อเสียเดือน8 นะแม่
10 วัน
จะเป็นเดือน7เนาะ
แม่ซื้อ
ได้เท่าไรละเงินเบิ่ง โอ้
เอาไปซื้อแล้วเอาไปซื้อน้ำใหม่มันอัดมันถ่ายเป็นอยู่บ่อีหนูนะ
ใบละ
ไปละไปละไปละบาท
บาทนี่ใหญ่สุด ก็ถือว่าได้ดีอยู่ส่ำนี้เนาะ เพราะว่าน้องๆนักเรียนเพิ่นก็ถือเงินมามื้อหนึ่ง
เขาขายดีมื้อนี้เพราะว่าเขาซื้อขนมมาใหม่แล้วก็
2-3 พันนะ วันนี้วันจันทร์ขายดีแน่วันจันทร์เนาะ
ย่ำมันดีเขาจะเก็บไปเก็บกาแฟแน่แล้วก็เขา ไปขายมันเขาแน่มันก็ เขาก็มีเงินสั่ง
ส่วนใหญ่สิกินอันนั้นนะข
มันี้ขี้
เหลาแล้วเนาะ
ยายกินขี้
สิกินขี้เหลาเลย บ้านเอิ้นขี้เหลาเพิ่นเฮ็ดขี้เหลา
ใส่มักพริกอีกซอยผักอีกให้ได้หมกถั่วให้ได้ผักถั่ว
บอกเพชรแล้ว ใส่
มักกินส้มเนาะ
เว้ยจะกินมาโต
ซีมซื่อๆนะคำสองคำเนี่ยนะ
ขายทุกอย่างได้แจ่วกันยังขาย แจ่วเขาก็ขายกระพุงตำกระพุงก็ขายขี้เหลาก็ขาย ไฟก็ขาย
ค้ามาขายดีบ่ก็ดีแต่ว่า บ่เห็นเงิน ไปไสเลยไสเลยผู้หนึ่ง พนักงานขายนี่
โอ้ย นี่ยังบ่ได้ครบได้เครื่องเลย
แม่เซรีเอ้ยแม่ชีไข่เอ้ย
คันมีครบแห้งคักมีปลาแก้วมีหยัง โอ้เสียบอย่างนะ
ปลาทิวปลาทูเลยใส่บ่ปลาทู
ปลาแก้วขัวดีๆแล้วก็ผักซี
แม่ชีไข่
แล้วก็หมักกระทิน
ใส่ทุกอย่างที่มีว่าง่ายๆซะ
มันบอกเรือ
ใส่ทุกอย่าง
บ่แล้วก็บ่ได้ใส่ทุกอย่างนะเว้ย
อ้าว
เป็นย่างพี่กาแฟกันเด้อ
แบบ
เป็นย่า
บ่ได้เมาเลยนะบางคนว่าเมาขี้เหล้าขี้เหล้า น่ะ
ขี้เหล้า
น้ำต้มเขาหั่นนี่
ต่างชาติต่างประเทศเขาบ่เคยกินเนาะ
กินแม่เลยเราบอกมาให้
กินบ่
มาเห็นกินไง
กินบ่เคยกินบ่
เพชรสามอ่ะ
บ่ทันเคยเด้
เคย กิน มาบาง
ขี้เหล้าเนาะ
บุกินเป็นเซฟแหละ
อันนี้น้ำใช่เลยในกระตุกน้ำสดๆใช่ไหม
น้ำสดๆนะคะเราตกก่อน
เอามาปรุงใส่เกลือปลาแดกแป้งนัวเนาะแล้วก็กินอีกมาจากไร
ต้มก็แล้วอุ่นก็แล้วแบบ
โอ้ยมันถิ่มเนาะน้ำก็กินขี้ก็กิน
ให้ขี่มา
เอาขี้เหล้า
ขี่เขาก็ต้องก่อน
น้ำมันก็เป็นเหล้าฮะเด้
ขี่มันจะเจ้ามือ
เอาเขียนเบิ่งให้จะได้เขียนก่อนเด้อ
เขา
ไปเอาไปซิม
หนึ่งสองสาม
แซ่บ
บ่ไปซิม แซ่บบ่
หาที่ได้มันบ่อยากสมปะได
ฮะ ยัง
ถือว่าขายดีได้นี่เนาะ
มันถูก
เอาดูซิมดูซิมนะซิมให้พี่น้องเบิ่งดู เอาสิให้ปุกกี้ซิมให้เบิ่งไม่ขาขอยยันบ่กล้ากินมายังอยากขี้แตกวะ
ขายเองบ่อยาก คอยซื้อเอาเลย
นี่มีดข่อย
อยู่นะ
หมักหุ่งหมักถั่ว
กินนะ
มะละกอหมักถั่ว
แซ่บ
ข้าวคั่วบักพริก โอ้หายเลยเยอะนะครับ
อ้าวขอโทษขอโทษอ้าว
ใช่ไหม แซ่บ
กินหรือไหม
โอ้กินคนเดียวเบิดเนี่ยบ่เบิดเอาเว้ย
ให้ไหมขาปุกกี้สิกินเลยนี่
เข้ม
บ่มีผักคือบ่ซอยผักใส่
เฮ้ยผัก
ฮะ บ่มีถ้วยอีแมวเมื่อย
อืม
เอามาเหรอบ่
โอ้ย
ทำยังไงบ่
อืม ทำ
ซื้ออะไรขี้เรานี่
ตาสวด
อืม
อธิบายรสชาติดู
เข้ม
<laughs>
เจ้าดูจับ
เดี๋ยวขอจะกิน
ครับ
แม่ซาดี
ชม
แมสลี่แมสลี่ <laughs> เบิ้งสิกินให้เบิ้งกันถือ โอ้วุ่นวายดีเนาะโอ้ยมือกล่องแมวถือให้นะ
ฮะ
ถือให้นะ
ที่นี่
สิบอกรสชาตินี่มันแซ่บสำไดสีมือแมวขาปุกกี้
เอาเสียบหูมา
แม่ซาดี
ใช้ซ้อนลูก
เขาเห็นเขาคือสิอยากแล้วเขาจะว่าหน้าตามันเป็นสิ
ก็ขี้เดียดเขาอะ
ยา
ฮะ
ขี้เดียดที่สร้างอีกขันหัวยัง
มันบ่มีบอลขี้เดียดตี
แม่ซาดี
แม่ให้สอน
มันออกแบบกินเหล้าหน่อยนึงเนาะ
บ่ได้ออกกินเหล้าดอกออกแซ่บ
มันออกกินเหล้าๆหน่อยนึง
ๆใส่แรงจอกใส่ปลาไข่
บางคนเขาบ่มีเขาก็ต้มน้ำใส่มะขามแล้วก็ฉีกแค่ออกใส่
แต่มันก็แซ่บนะ
เขาเอิ้นอิหยังกีซา
เหลา
พอเขาเคยกินแล้วมันก็แซ่บนะพวกบ่เคยกินก็สิว่าบ่แซ่บนะ ຕ່າງປະເທດເຂົາກໍບໍ່ເຄີຍກິນຫັ້ນແຫຼະ.
ເດ້ຜັກ.
ມີຫຍັງກໍໃສ່ອັນນັ້ນນະ.
ວ່າບ່ວງມາອີກ. ໃຫ້ໜູບ່ວງມາອີກໜູ ພຸ້ນ ບິດໃສ່.
ບໍ່ໃສ່ແຕ່ຫຍ້າຢູ່ໃນອັນນັ້ນນະ.
ບິດໃສ່ແລ້ວ ເອົາຫຍັງສອດ
ບ່ວງ.
ມັນກໍອະລ່ອຍ. ມີຜັກຊີເນາະ.
ມືກ້ອງກໍນາງປາວີນາບໍ່?
ປາລາມີ
ປາລາມີ.
ນາງປາລາມີຄົນເນີ້ຍ.
ເອີນະ ຈູບແກ້ມແມ່ຄ້າແລ້ວນະ. ເອ ຫອມແກ້ມແລ້ວນະ. ເອ
ນີ້
ເອ
ລູກອາຈານ.
ເຮີ້ຍ ລູກອາຈານໄຫນ ມາຕີເລີຍ ມາຊື້ນີ້ ຕາຍໄດ້ໄໝ?
ເປີດມີບໍ່?
ຕອນນີ້ລູກຄ້າເຂົາມາຮ້ານແລ້ວເນາະ. ເຮີ້ຍ ໄປເລີຍ <laughs> ບໍ່ໄດ້ກິນ ບັດນີ້ບໍ່ໄດ້ກິນ ບໍ່ໄດ້ກິນ ອ້າຍບໍ່ໄດ້ກິນ. ເອີ ອ້າຍບໍ່ໄດ້ກິນ ອ້າຍ. ເອົາຫຍັງແຫຼະ ເອົາຫຍັງ? ໂອ້ ຂີ້ເຫຼົ້າ ເອົາຕິແຫຼະ ຂີ້ເຫຼົ້າ ເຂົາມາຊື້ຂີ້ເຫຼົ້າ.
ເປັນຖ້ວຍເດີ
ເປັນຖ້ວຍ
ກິນໄປໃສວະ?
ໄປຂາຍລະແມ່. ຫ້ອງດຽວກັນບໍ່? ຮຽນຫ້ອງດຽວກັນບໍ່?
ໂອ້
ນີ້ຫວາ? ອັນນີ້ໄດ້ເອື້ອຍບໍ່ນີ້? ລຸ້ນເອື້ອຍບໍ່?
ໄປ
ແມ່ນບໍ່? ແອບມັກເຂົາ.
ພວກອີນູເອີ້ນເຖົ້າ ເຖົ້າ ເຖົ້າ.
ເອີ
ເຖົ້າ.
ເອີ ພໍ່ເຖົ້າ
ອີນູມັກເອື້ອຍ.
ເອີນາ ນີ້ວ່າຜູ້ບ່າວຈະວ່າ
ບໍ່ແມ່ນ
ຈະວ່າຈະມັກໃຜ ຈະວ່າຊື່ຈະໄດ້ແຫຼະ. ນີ້
ມັກບັກບວງ.
ໂອ້ ບໍ່ຕາຍດອກ. ນີ້
5,000
5,000 ກີບ.
ເບິດແລ້ວ
ເບິດແລ້ວ ຄວາມຂາຍດີເນາະ ອັນດັບໜຶ່ງ.
ອຸ້ຍ ທຳໄມມັນເປັນອັນນີ້ ອັນນີ້ເຂົ້າຂົ້ວໄດ໋.
ອາຫານອິນເດຍນະ ເຂົ້າໃຈວ່າອາຫານອິນເດຍ.
ມີຍີ່ປຸ່ນ.
ຈ່າຍ
ຈ່າຍແລ້ວ.
ໃຫ້ນຳ
ຈ່າຍໄດ້ບໍ່?
ເດ້ຫາ
ໂອ້ 5,000 ຈ່າຍແລ້ວ.
ຕໍ່ຢາກໄດ້ເຄື່ອງຫຼິ້ນ ແລ້ວກຸດສີອາກີ.
ອັນນີ້ແມ່ນຍ່າເພິ່ນສອນນັກຮຽນເນາະ ມື້ນີ້ອອກມາສອນນອກຫ້ອງເນາະ.
ນັ້ນແຫຼະ ພໍ່ມັນວ່າໃຫ້ໃສ່ເລີຍ ຂ້ອຍວ່າເອົາ
ເອີ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ. ໂອ້ ເມື່ອຄືນ
ເພິ່ນກໍໄປສອນ
ເມື່ອຄືນນີ້ມານອນນຳລາວເນາະ ແລ້ວກະໄປເມືອ. ນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ກໍມາຈັບພາບບັນຍາກາດນ້ອງປຸກກີ້ເນາະທຸກຄົນ ໜຶ່ງມື້ ມື້ນີ້ເພິ່ນມາເປັນແມ່ຄ້າຄືເກົ່າເພິ່ນນັ້ນແຫຼະເນາະ. ອາຊີບຂອງເພິ່ນກໍແມ່ນແມ່ຄ້າທຸກຄົນເອີຍ. ມີແຕ່ຢູ່ເຮືອນແຕ່ເສົາອາທິດເນາະ ວັນຈັນຮອດວັນສຸກ ຖືວ່າເພິ່ນໄດ້ມາຂາຍເຄື່ອງຢູ່ທີ່ໂຮງຮຽນນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຂອບໃຈທຸກຄົນເດີທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບເນາະ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີທຸກຄົນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ບາຍບາຍ ພໍ້ກັນໃໝ່.